สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ วิชาที่ต้องเรียนก็คือวิชา การงานอาชีพในหัวข้อของงานเกษตร เป้าหมายของการเรียนรู้วันนี้คือจะเป็นประเภทของงานเกษตร ประเภทพันธุ์พืชการคัดเลือกพันธุ์พืชแล้วก็การขยายพันธุ์ของพืชด้วยครับ เรามาดูในส่วนแรกเลย เรามาดูซิว่า สิ่งใดบ้างที่ช่วยให้พืชและสัตว์เจริญเติบโตได้ให้คลิกที่รูปด้านบนพร้อม สิ อะไรบ้างที่ช่วยให้พืช และสัตว์เจริญเติบโต ดิน จะช่วยให้พืชสีเขียวคือพืช ถ้าเป็นหนอนเป็น พืชหรือสัตว์พืชหรือสัตว์ ชื่อ ทั้งสองอย่างเพราะ ไส้เดือนหรือหนอนเนี่ยมันก็มีประโยชน์กับพืช ที่ครูอันนี้ครูคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับไส้เดือนด้วยนะ ช่วยในการเรื่องของพรวนดินทำให้ดินร่วนซุยและเมื่อไส้เดือนขับถ่ายออกมาไม่ว่าจะเป็น ทางเป็นของเหลวหรือจะเป็น อุจจาระก็มีประโยชน์ต่อพืชทั้งสิ้น ปุ๋ยแน่นอนต้องเป็นของพืช แสงแดด พืชเพราะพืชจะช่วยใช้ในการสังเคราะห์แสง เนื้อสัตว์ก็จะเป็นของสัตว์นั่นเองน้ำเป็นของ ทั้งพืชและสัตว์และสุดท้ายผักผลไม้ก็จะเป็นของสัตว์นั่นเองแต่นี้จะพูดในเรื่องของ พืชเป็นสัตว์ส่วนใหญ่นะครับ ประเภทของงานเกษตรก็คือ การเพาะ ปลูกพืชพืชสวน ก็จะมีพวกกล้วยไม้พวกปลา กวางตุ้ง มะเขือเป็นพืชสวน โหระพาเป็นต้น พืชไร่ก็จะเป็นในเรื่องของข้าวอ้อยเผือกมันสำปะหลัง ขอโทษครับ ต่อไปในเรื่องของป่าทดแทนก็จะมีในเรื่องของการปลูกป่า แล้วก็ไปพูดถึงการเลี้ยงสัตว์ก็จะเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงม้าเลี้ยงควาย การประมงก็จะเป็นเรื่องของกุ้งหอยปูปลา ต่อไปในเรื่องของข้อของการเกษตรแบบผสมผสาน จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงหมู และการปลูกผักโดยนำ มูลของหมูมาทำเป็นปุ๋ย ของ เพื่อการเพาะปลูกนำเศษผักมาให้หมูกินอีกทอดหนึ่งนี่คือการปลูกการทำเกษตรแบบผสมผสาน ประเภทของพันธุ์พืช มันจะมีเรื่องของไม้ดอก ไม้ดอกคือจะต้องให้ดอกที่สวยงามเช่นกุหลาบ ทิวลิป รักเร่ ชบา พุตานแล้วก็ดาวเรือง อันนี้เป็นพืช ไม้ดอกทั้งสิ้นเลย ต่อไปก็จะเป็นพืชไม้ประดับก็คือจะเน้นในเรื่องของ ลำต้นและใบที่สวยงาม ใบสวยงามเช่น สาวน้อยปะแป้งเนี่ยใบสวยงามมันจะเน้นโชว์ใบ เศรษฐีเรือนนอก ภูด่าง เดหลี เฟิร์นแล้วก็ลิ้นมังกรพืชเหล่านี้จะเป็นพืชที่โชว์ใบ จะเน้นใบเป็นหลักสวยงาม พืชผักสวนครัวเนี่ยคือเป็นพืชที่ใช้รับประทานในบ้านก็อย่างเช่นต้นหอม ผักชีผัก พริกชี้ฟ้าผักบุ้งมะกรูดแล้วก็แตงกวา ไม้ดอกบางชนิดสามารถนำมารับประทานและก็แต่งสีให้กับอาหารได้ด้วยเช่น อัญชันสโหน่แล้วก็มะลิ นั่นเองสโหน่จะเป็นลักษณะสีเหลืองๆมากินได้เป็นขนมดอกสโหน่มะลิก็เอาทำมาเป็นน้ำลอยดอกมะลิ กินกับของหวานให้หอมชื่นใจหรืออัญชันก็เอา ดอกมันมาจิ้มน้ำพริกได้แล้วก็ ทำเป็นสี สีสัดสีออกสีฟ้าถ้าอยากให้สีม่วงก็หยดน้ำมะนาวไป การคัดเลือกพันธุ์ การคัดเลือกพันธุ์พืชมาปรับปรุงหรือขยายพันธุ์มีหลักการดังนี้ 1. ให้ผลผลิตสูง 2. ต้องทนทานต่อโรคและก็ศัตรูพืช 3. ตรงกับความต้องการของตลาดเช่นผลมีรสอร่อย เหมาะกับสภาพแวดล้อมท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ก็จะมีสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน ครับ ดูแลรักษาง่าย เพื่อให้พืชเจริญงอกงามได้ผลดีนี่คือหลักการเลือก ต่อไปก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนของพืชก็คือการขยายพันธุ์พืชนั่นเองควบคุมลักษณะ และคุณภาพของพืชที่ดีไว้ให้คงเดิมมีหลายวิธีมากเลย การขยายพันธุ์จากเมล็ด นี่ก็เอาเมล็ดจากน้ำไปปลูก การขยายพันธุ์จากกิ่งของพืช เช่นการต่อกิ่ง การทาบกิ่งแล้วก็การตอนกิ่งนั่นเอง การขยายพันธุ์จากหัวหน่อตาลำต้นนะ การแยกหัวและการแยกหน่อ นี่คือการติดตาพืช การปักชำก็จะเป็นการขยายพันธุ์พืชแต่ละอย่าง สิ่งสำคัญในการปลูกพืช ทุกอย่างก็คือดิน และก็ปุ๋ย ดินเนี่ยประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ หินทรายซากพืชซากสัตว์ที่ตายทับถมกันมานานทำให้เกิดดินที่ลักษณะแตกต่างกันออกไป จากนี้ก็คือดินเหนียว เหมาะสำหรับการปลูกพืชที่ต้องการน้ำมาก เช่น ข้าวบัว เพราะว่าดินเหนียวจะเป็นดินที่ค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำ คือน้ำมันจะไม่ซึมไหลผ่าน เลยสามารถที่จะกักเก็บน้ำได้ ต่อไปดินร่วน เหมาะกับ การปลูกพืชหลายชนิด เพราะน้ำซึม ได้สะดวก เช่น ฟักทอง คะน้า มะละกอ และมีส้ม ต่อไปดินทราย ดินทรายก็จะเหมาะกับ พืชที่ต้องการน้ำน้อยๆ เช่นตะบองเพชร มะพร้าวนี่ไม่ต้องการน้ำ ถ้าเราไปปลูกผิด เอาต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำไปปลูกในดินเหนียว ยังไงก็ไม่รอด ต้องระวังให้ดีต้องศึกษาก่อน ต่อไปดินร่วนปนทราย เหมาะกับปลูกไม้ยืนต้น เช่นสัก ยูคาลิปตัส พืชคลุมดิน เช่น คาโลโปโกเนียม กาโลโปเนียม เพอร์เลีย อย่างนี้ครูไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ แต่ก็พืชชนิดอื่นๆก็คือผักหวานป่า สับปะรด มันสำปะหลัง ต่อไปปุ๋ยเป็นสารอินทรีย์ที่ใช้ในการใช้ เป็นอาหารของพืชเพื่อบำรุงพืชให้เจริญเติบโตงามมี2ประเภทก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ก็คืออินทรีย์มันมาจาก สัตว์อะไรเงี้ยมาจากพืชที่มันเป็นธรรมชาติก็คือปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยหมักแล้วก็น้ำหมักชีวภาพจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เอาไปก็อนินทรีย์ก็คือปุ๋ย เดี่ยวปุ๋ยผสมก็คือเป็นปุ๋ยเชิงเคมี อะแปลว่าไม่ โอเคนะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างการขยายพันธุ์พืช นี่คือการติดตากุหลาบนักเรียนสามารถนำไปศึกษา และนำไป ขยายพันธุ์ที่บ้านนักเรียนก็ได้ลองดู วัสดุอุปกรณ์ก็คือมี1ต้นตอกุหลาบป่า กุหลาบพันธุ์ดีที่นำมาติดตาก็คือเป็นพันธุ์ที่ ทนต่อโรค สวยงามดอกสวยอย่างเงี้ยเรามาเป็นติดตาต่อไปก็เทปใส แล้วก็คัตเตอร์ วิธีการขยายพันธุ์นะ1ลิบใบออกจากกิ่งกุหลาบพันธุ์ดี ที่จะใช้เป็นตาลิบใบออก ต่อไปกรีดตาตาของมันเนี่ยมันจะอยู่เป็นลักษณะอย่างเงี้ย กรีดตาไปจากโคนไปหายอดเลย เราก็จะได้ตา ที่จะนำมาติดมาขีดเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ตัดไปเท่านี้เตรียมต้นตอเพื่อโดยการตัดยอดกุหลาบป่าออก พอตัดเสร็จปุ๊บ ตำแหน่งที่ติดตาคือเว้นจากมาจากปลายยอดผมลงมา3นิ้วต้องตัดยอดก่อนแล้วก็ เว้นจากปลายยอดที่เราตัดออกมา3นิ้ว ตาที่จะนำมาติดเนี่ย จาก เป็นตาจากกิ่งที่มี ใบสับใบเพราะเป็นตาที่พร้อมจะเดินเติบโตได้ดีกว่าตำแหน่งอื่น 6ตัดหนามและ ใบของต้นตอออกให้หมด เฉือนบางๆที่ต้นตอ ให้มีขนาดพอดีกับตาลักษณะนี้เป็นการเปิดแผลออกมา ฟึบแล้วก็เอาตาเนี่ยไปเสียบต้นตออย่างระมัดระวังแล้วก็ นำเทปใสเนี่ยมาพันให้ดีเลยนะกันคายน้ำ3รอบ การติดตาสมบูรณ์เรียบร้อยนี่คือการตัวอย่างของการติดตา วันนี้เอาประมาณนี้พอเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาดูกันว่าเราจะมาขยายพันธุ์อะไรเราจะ ติดตาต้นอะไรหรือตอนกิ่งอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามมาดูนะครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับครับ